ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า ก่อนนอนคืนนี้นะคะ พอดีตะกี้ฟังรายการเต้ฟังต้องซุยของสยามสปอร์ตนะคะ เกี่ยวกับ ข่าวเมืองทองนะคะ วันนี้ก็คุณเป้มาโฟนอินเองเลยนะคะ ทุกคนก็เลยจะมาอัปเดต ก่อนนอนนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยล้วนแต่เป็นข่าวดีทางนั้นนะคะ ทุกคน เริ่มที่เรื่องแรกนะคะ อันนี้เท่าที่อีฉันจำได้นะคะ ทุกคนก็คือเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องดีลของมาวินชื่ออะไรมาวินหรือมาวิลสักอย่างนะคะ ที่มาแทนพาติกนะคะทุกคน คือก่อนอันเนี้ยอีฉันนะดีใจหนักมากเลยนะ ที่เราจะได้ตัวพาติกมาร่วมทีมใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยดีลนั้นก็คือล่มไปนะคะ คือล่มไปด้วยสาเหตุที่คุณเป้ก็บอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย การที่ไม่ได้ตัวพาติกมา มันก็ไม่ได้แบบ เหมือนกับมันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับทีมขนาดนั้นนะ เพราะว่าในทีมอ่ะเรามี กองหน้าอะไรพวกเนี้ย เยอะอยู่คือเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องกองหน้าเออเพราะฉะนั้นการที่ไม่ได้พาติกมาเนี่ย ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีฟองปรเมศมีแบบ อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็มาวิลเนี่ยเขามาด้วยการเลือกแล้วด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบ มั่วๆซั่วๆมานะ ก็คือคิดกันไว้แล้วนะคะ ว่าคือแบบพิจารณาแล้วไม่ใช่คิดไว้แล้ว พิจารณาแล้วว่า นี่คนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าเขารู้จักกับโค้ชจีโน่ด้วยมั้งก็เลยเลือกมานะคะ ทุกคนก็ เป็นดีลที่ไม่ใช่ว่า สักแต่เลือกสักแต่แบบจิ้มอ่ะเออคือเขาพิจารณาแล้วเขาถึงได้เลือกทางมาเอ้ยเมลวินมานะคะ ทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับพ็อปนะคะวิลเลียมพ็อป คือตัวอีฉันเองก็สงสัยว่าเฮ้ยพ็อปจะกลับมาทีมหรือเปล่า สรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีสัญญากับทีมอยู่นะคะ อีก2 ปี 2 ปีในที่นี้ถามว่าแล้วหายไปไหน คือเขาเจ็บนะทุกคน เออเพิ่งรู้ว่าไม่ได้เจ็บแบบ ไม่ได้เป็นแบบ hamstring หรือ something อะไรพวกนั้นไม่ใช่เลย แต่ว่า เขามีปัญหาแบบอารมณ์แบบช้ำในอะ คือแบบเหมือนเขาเจ็บที่ไตอะ ตับหรือไตอะ เขาแบบมีปัญหาทุกคน เออ ก็เลยทำให้เขาต้องพักฟื้นก่อนนะ จะมาแบบซ้อมเสริมอะไรมันก็แบบ ซ้อมแบบอย่างเต็มที่ไม่ได้ ก็ต้องให้เขาพักก่อนนะคะ แล้วก็ สัญญาของพอปอะยังมีอยู่อีก 2 ปีนะกับเมืองทอง เพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนเขายังเป็นนักเตะของเมืองทองอยู่นะคะทุกคนแล้วก็ คุณเป้บอกว่าถ้าเกิดจะกลับมาเนี่ยอาจจะสามารถใส่ชื่อได้ในรายการ ACL นะคะทุกคนก็ประมาณนี้ ทีนี้พอปไปแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ฉันแบบบอกเลยว่า worry มากนะคะก็คือเรื่องสัญญาของกัปตันทีมนะคะน้องเคนนะคะพิชา คือที่มีข่าวว่าสัญญากำลังจะหมดแล้วยังไม่ได้ต่ออันนี้ก็คือเรื่องจริงยังไม่ได้ต่อจริงๆแต่ว่าเขาบอกว่าเขามีการพูดคุยกันไปแล้วนะคะแล้วก็ แนวโน้มอ่ะก็คือพิชาแบบเหมือนอยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวประมาณนั้นแต่ว่ายังไม่ได้เซ็นสัญญากัน ก็รอ Official แล้วกันเนาะก็คือเอาจริงๆเราว่า เคนก็คือเหมาะนะคือคุณเป้เขาก็จะแบบ ท้าความมาว่าตั้งแต่แบบรุ่นพี่โก้อะพี่โกโก้ดัสกรอะเรื่อยมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีแบบ เหมือนกับเขาก็จะเหมือนกับดันนักเตะไทยอะเป็นรุ่นๆไปซึ่งพิชาก็คืออีกหนึ่งคนที่แบบเป็นสไตล์คล้ายๆพี่ซิโก้เอ้ยไม่ใช่พี่ซิโก้ดิพี่โกโก้ นั่นแหละอะไรพวกนั้นรุ่นนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ดังนั้นเนี่ยก็คือพิชา คุยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะคะก็รอลุ้นสำหรับอีฉันอยากให้พิชาอยู่ที่เมืองทองต่อ นอกจากนี้ก็มีเรื่องอะไรอีกอะ สัญญาไปแล้ว เสื้อเติร์ดเขาถามกันเรื่องเสื้อเติร์ดด้วยใช่ไหมมีใครรอมั่งตั้งแต่แข่ง ACL แล้ววะนี่ก็รอนะตอนนั้นน่ะนึกว่าแบบจะปล่อยมาแล้วแล้วเหมือนกับว่ามันมีข่าวว่า เขาเรียกว่ามีข่าวลือภาพหลุดอะว่าเป็นสีขาวซึ่งก็มีคนถามว่าสีขาวหรือเปล่าแล้วคุณเป้ก็บอกว่าใช่ๆมีสีขาวก็น่าจะ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็อาจจะเป็นเหมือนที่มีคนเคยปล่อยภาพออกมาละมั้ง นะคะก็เขาบอกว่า อาจจะ ใส่เสื้อเติร์ดอะนัดที่ไปแข่ง ACL2 ที่ออกไปเยือนซิตี้ไลออนอะอะไรวะไลออนซิตี้นั่นแหละก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะทุกคนก็ถ้า ใครรออยู่แล้วก็พร้อมแล้วก็เขาปล่อยปุ๊บซื้อปั๊บกันเลยดีกว่าพวกเราเนาะ แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกวะอ๋อ ไอ้นี่เรื่อง ACL นั่นแหละเรื่องสนามว่าจะขอกลับมาแข่งในบ้านได้ไหมซึ่งจริงๆคุณเป้เขาก็อยากแข่งในบ้านนะแล้วก็สิ่งที่เขาทำไปแล้วเนี่ยก็คือยื่นเรื่องไปที่ AFC แล้วแล้วก็มีการมาตรวจแล้วแล้วเหมือนกับว่าเรื่องไฟอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ว่ามีปัญหาเรื่องห้องอะไรพวกเนี้ยซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะว่าห้องอะไรนั่นแหละก็รอแล้วกันว่าทางนั้นจะ confirm มาว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ผ่านเหอะแข่งที่บ้านดีกว่าเพราะว่าไปแข่งที่ราชมังอ่ะ มันเวลาแบบกองเชียร์เข้าไปอะสนามมันใหญ่ใช่ป่ะแล้วเราแบบไม่ได้เข้ากันไปเป็นหมื่นขนาดนั้นน่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคิดว่าความคุ้นชินของพื้นสนามอะ นักเตะเราน่าจะถนัดกับเนี่ยสนามเราอะสนามที่ธันเดอร์โดมมากกว่า ก็นะรอลุ้นนะคะ AFC ก็ช่วยอนุมัติด้วยนะคะได้โปรดนะคะ เพราะว่าคุณเป้ยังพูดเลยว่าการที่ไปแข่งที่ ราชมังอ่ะก็เสียหายนะอย่างเช่นแบบ แต้มหายอะไรอย่างเงี้ยทำแต้มหล่นนู่นนี่นั่นนะคะ ถ้ากลับมาธันเดอร์โดมก็น่าจะดีกว่านะ แล้วก็มีเรื่องสนามซ้อมด้วยนะเขากำลังทำอยู่แล้วก็อาจจะเปิดตัวในเลก2นี้นะคะทุกคน ก็อยู่แถวแถวใกล้ๆกับ ไม่ใช่ใกล้ๆหรอกก็คือในย่านสนามแข่งนั่นแหละแถวนั้น ก็เขาจะทำเป็นคอมเพล็กซ์หนึ่งเลยนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะคะเพราะว่า ดิฉันก็ อยากให้เมืองทองกลับมามีสนามซ้อมเป็นของตัวเองเหมือนกันนะ ก็รอลุ้นนะคะเพราะว่าคิดว่าในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะความสภาพคล่องของเมืองทองน่าจะดีขึ้นแล้วนะหลังจากที่แบบ ผ่านพ้นช่วงโควิดไปได้นะคะ ก็คิดว่าเราน่าจะ มีอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ชอบไอเดียของคุณเป้มากเลยที่เขาแบบ โอเคทีมอื่นจะใช้ต่างชาติยังไงอันนั้นเรื่องนึงแต่ว่าของเมืองทองอ่ะเหมือนเขาจะแบบผลักดันนักเตะไทยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ ให้นักเตะไทยเป็นแกนในการทำทีมอะไรอย่างเงี้ยชอบนะ ก็โอเคเลยแน่นอนนะคะ โอเคประมาณนี้จริงๆมันมีเรื่องอะไรอีกปะวะจำไม่ได้ละใครจำได้ก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะว่าเป็นไงฟังแล้วรู้สึกชื่นใจไหมสำหรับแฟนกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะคะ แล้วก็จะบอกว่า <coughs> พรุ่งนี้ มีแข่งกับระยองนะที่เมืองทองนะคะธันเดอร์โดมนะ ใครว่างก็ไปดูนะคะทุกคน โอเคเลข2ไทยลีกเริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคนจัดไปเราจะลุ้นแชมป์กับเขาไหมลุ้นไม่ได้แล้วเนาะไม่เป็นไรก็ทำของเราให้ดีที่สุดแล้วกัน <coughs> สวยจงลุกขึ้นดูผู้กล้าของเราเปล่งเสียงร้องกำลังใจให้กับเขา รวมพลังฟันฝ่าชัยสู่จุดหมายเราคือแชมป์บอลไทยโอเคทุกคนแค่นี้ไปแล้วนอนแล้วบายฝันดีนะแก